สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสุดพิเศษที่อยู่ในหัวของเรานี่เอง ใช่แล้วครับ สมองของเรานั่นเอง พร้อมจะไปสำรวจกันหรือยังครับว่าสมองทำงานยังไง แล้วก็ทำไมเด็กๆ ถึงทำอะไรบางอย่าง หรือรู้สึกแบบนั้นๆกันนะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสมองแบบง่ายๆ ค่ะ สนุกสนุกกันนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าในหัวเราเนี่ยเหมือนมีเพื่อนซี้อยู่ 3 คนเลยค่ะ คอยทำงานด้วยกันตลอดเวลา
โห เพื่อนซี้สามคนเหรอครับ น่าสนใจจังครับ ใครเป็นคนแรกครับเนี่ย
คนแรกนะคะ เปรียบเหมือนนักสู้จิ๋วค่ะ หรืออาจจะนึกภาพเป็นเพื่อนจิ้งจกก็ได้ค่ะ ว่องไวมากๆเลย เขาคอยดูแลเรื่องพื้นฐานให้เราอย่างเช่น การหายใจ การเต้นของหัวใจ แล้วก็สำคัญมากคือคอยระวังภัยให้ ถ้าเจออะไรน่ากลัวปุ๊บ นักสู้จิ๋วเนี่ยจะรีบบอกให้เราสู้ หรือไม่ก็หนี หรือบางทีก็อาจจะตกใจจนตัวแข็งทื่อไปเลยก็มีค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราปลอดภัยที่สุดนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเวลาเราได้ยินเสียงดัง ๆ แล้วสะดุ้งทันทีเลย แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเพื่อนคนที่สองล่ะครับ เป็นใครเอ่ย
คนที่สองคือเพื่อนซี้จอมรู้สึกค่ะ คนนี้เปรียบเหมือนน้องหมาขี้เล่นเลยค่ะ น่ารักน่ารัก คนนี้นี่เก่งเรื่องความรู้สึกมากๆ ทั้งดีใจ เสียใจ โกรธ กลัว ชอบ ไม่ชอบ แล้วก็เรื่องความผูกพันกับคนอื่นๆด้วยนะคะ แถมยังจำเก่งมากๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์แรงๆนะคะ
ว้าว แสดงว่าคนนี้เองที่ทำให้เราหัวเราะเสียงดังลั่น หรือบางทีก็ร้องไห้โฮเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เวลาที่เราแสดงอารมณ์ออกมาเต็มที่แบบว่า หัวเราะร่าเริงสุดๆ หรือร้องไห้เสียงดังจ้า นั่นล่ะค่ะ เพื่อนซี้จอมรู้สึกกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ยังมีเพื่อนคนที่ 3 อีกคนค่ะที่สำคัญมากๆเลย
คนที่สามนี่ต้องเป็นหัวหน้าทีมแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
เก่งจังค่ะ เปรียบเหมือนกัปตันนักคิดค่ะ หรือพี่นกฮูกฉลาดก็ได้นะคะ ส่วนนี้แหละค่ะที่ช่วยให้เราคิด มีเหตุผลเรียนรู้ภาษา วางแผน แก้ปัญหา แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ค่ะ เป็นส่วนที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่คิดอะไรซับซ้อนได้เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วครับ ทีนี้ก็เลยรู้ว่าทำไมบางทีเด็กๆ ถึงทำอะไรแปลกๆ อย่างเวลาเจออะไรน่ากลัวปุ๊บ วิ่งไปหลบหลังคุณแม่ทันที อันนี้ก็เพราะนักสู้จิ๋วทำงานใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นักสู้จิ๋วกำลังปกป้องเราอยู่นั่นเอง หรืออย่างเวลาที่เด็กๆ งอแงมากๆ อยากได้ของเล่นเดี๋ยวนี้เลย รอไม่ได้เลย อันนั้นก็เพราะว่ากัปตันนักคิดหรือพี่นกฮูกของเราเนี่ยเขากำลังฝึกฝนเรื่องการควบคุมตัวเองอยู่นะคะ เรื่องการรอคอย ซึ่งมันต้องใช้เวลาพัฒนานะคะ
ครับผม แล้วถ้าเกิดเผลอทำผิดไปแล้วโดนดุ บางทีเด็กๆอาจจะเผลอพูดอะไรที่ไม่จริงออกไป อันนี้ใครทำงานครับ
อันนั้นเป็นเพราะนักสู้จิ๋วเขารู้สึกกลัวนะคะ กลัวว่าจะโดนทำโทษ หรือเจออะไรไม่ดี เขาก็เลยพยายามหาทางป้องกันตัวเองเร็วๆ ค่ะ การพูดไม่จริงก็เป็นวิธีหนึ่งที่สมองส่วนนี้คิดขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยเฉพาะหน้าณตอนนั้น
แต่จริง ๆ แล้วเพื่อนทั้ง 3 คนนี้เขาไม่ได้ทำงานแยกกันเดี่ยวๆเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ ความจริงแล้วสมองทำงานประสานกันตลอดเวลา เหมือนเป็นทีมสุดยอดเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนซี้จอมรู้สึกกับกัปตันนักคิดเนี่ยต้องคุยกันตลอดเวลาขาดกันไม่ได้เลย เหมือนเป็นคู่หูคู่ซี้กันเลยค่ะ
อืม เข้าใจครับ แล้วทำไมการทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยถึงสำคัญมากๆล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่าเวลาที่เพื่อนซี้จอมรู้สึกหรือน้องหมาของเราเนี่ยกำลังวุ่นวายใจมากๆค่ะ เช่นกำลังเสียใจ โกรธหรือกลัวสุดๆ เขาจะส่งสัญญาณไปรบกวนกัปตันนักคิดหรือพี่นกฮูกทำให้กัปตันคิดอะไรไม่ค่อยออก หรือทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ
อ๋อ เหมือนเวลาเราโมโหมากๆ แล้วคิดเลขง่ายๆ ไม่ออกเลยใช่ไหมครับ แบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมเวลาเด็กๆ รู้สึกไม่ดี หรืออารมณ์ไม่คงที่ การกอด การปลอบโยน หรือแค่คำพูดที่อ่อนโยนถึงช่วยได้มากพอเขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสงบลงแล้ว กัปตันนักคิดถึงจะกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิม แล้วค่อยๆ คิดหาทางแก้ปัญหาหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ค่ะ เหมือนที่เขาชอบพูดกันว่า ปลอบก่อนสอนที่หลังไงคะ
ครับผมเข้าใจเลย การรู้จักคำศัพท์เรียกชื่อความรู้สึกต่างๆ นี้ก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ การที่เด็กๆ รู้จักคำว่า ดีใจ เสียใจ โกรธ กลัว ตื่นเต้น หรือแม้แต่คำสนุกๆ อย่างมันเขี้ยว อิจฉาอะไรพวกเนี้ยค่ะ จะช่วยให้กัปตันนักคิดเข้าใจสิ่งที่เพื่อนซี้จอมรู้สึกกำลังบอกได้ดีขึ้น เหมือนมีคนช่วยแปลภาษาใจให้กัปตันฟังอะค่ะว่า อ๋อ ตอนนี้รู้สึกแบบนี้นี่เอง
แล้วเราจะช่วยให้ทีมสมองของเด็กๆ แข็งแรงขึ้น เก่งขึ้นได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ไม่ยากเลยค่ะ มีวิธีง่ายๆหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือให้เขาได้เล่นสนุกเยอะๆค่ะ การเล่นคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดของสมองเลยนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย วิ่งเล่น กระโดดโลดเต้น ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองดี สมองแข็งแรง กินอาหารมีประโยชน์ อันนี้สำคัญมาก ผักผลไม้นมไข่ปลา ช่วยเติมพลังให้สมองค่ะ นอนหลับให้เพียงพอ อันนี้เหมือนชาร์จแบตให้สมองเลยค่ะ ต้องให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่ และสุดท้ายคือเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ลองวาดรูป ฟังนิทาน หรือทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำ ก็เป็นการฝึกสมองชั้นเยี่ยมเลยค่ะ
โอ้โห สรุปแล้วสมองของเรานี่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับ มีทั้งส่วนที่คอยปกป้องเราหรือนักสู้จิ๋ว ส่วนที่ทำให้เรารู้สึกต่างๆ คือเพื่อนซี้จอมรู้สึก และส่วนที่ช่วยให้เราคิดวิเคราะห์ คือกัปตันนักคิด แล้วทุกคนก็ทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วยกัน การที่เด็กรู้สึกปลอดภัย ได้รับความรัก ความเข้าใจ แล้วก็เข้าใจอารมณ์ตัวเอง รวมถึงการดูแลตัวเองดีๆ ทั้งเล่น กิน นอน ออกกำลังกาย ก็จะช่วยให้ทีมนี้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การดูแลเอาใจใส่ ให้ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ ก็เหมือนเราใส่ปุ๋ยรดน้ำให้ต้นไม้สมองของเขาเติบโต แข็งแรง งอกงามได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามสนุกๆ ให้ลองกลับไปคิดเล่น ๆ กันนะครับ คำถามก็คือ ถ้าสมองของเราเนี่ยเลือกพรได้ข้อเดียวว่าอยากจะเก่งเรื่องอะไรที่สุด แค่เรื่องเดียวเลย เด็กๆ คิดว่าสมองของตัวเองจะเลือกเก่งเรื่องอะไรครับ แล้วก็เพราะอะไรเอ่ย ลองคิดดูนะครับ